หนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ข้อคิดกับเยาวชนได้ด้วยครับมีเรื่องอะไรลับๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทราบเปิดโลกเลยเพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เชื่อว่ายากนักที่ใครจะมีประสบการณ์อย่างอย่างอย่างผมเล่าตามประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงที่เราผ่านมานั่นแหละ คือเขาพิมพ์แล้วตอนนี้นะครับหนังสือไม่ใช่ที่ของเราพิมพ์แล้วใช่แล้วก็เปิด pre-order แล้วครับผมใช่ครับก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ของทางอมรินทร์บุ๊กได้ไปสั่งจอง pre-order นะครับก็ล็อตแรกน่าจะส่งภายในเดือนนี้แหละนะแล้วก็จะมีวางทั่วประเทศนะครับที่ร้านหนังสือชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านนายอินร้าน ซี เอ็ด Book ต่างๆนะครับแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยเรียกว่าแฟนๆที่อยากได้หนังสือไม่ใช่ที่ของเราของผมเนี่ย ได้เป็นเจ้าของแน่นอนนะฮะครับผมตอนนี้กำลังเร่งพิมพ์กันแบบอย่างหนักเลยครับไม่จำกัด รวมนี้ไม่จำกัดใช่เตรียมเตรียมสตางค์ไว้ซื้อเลยครับ <laughs> ได้เลยครับเต็มที่เลยใช่ก็ก็เป็นธรรมดาตอนแรกผู้ผลิตอาจจะเนื่องด้วยเศรษฐกิจแล้วก็หลายๆอย่างนะครับพอ ทราบถึงกระแสตอบรับที่ดีจำหน่ายล็อตแรกหมดภายในไม่ถึงชั่วโมงก็ต้องเร่งเลยเพราะว่าเพราะว่าได้ได้รู้ถึงแบบกระแสถึงการตอบรับที่ดีเยี่ยมครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับมีหลายคนที่เป็นลักษณะนี้บางคนก็ซื้อไปให้คนอื่นแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่ซื้อไปมอบให้กับสถานที่ต่างๆเช่น เรือนจำต่างๆหรือแม้กระทั่งห้องสมุดตามตามตามที่ที่จะมีเยาวชนไปอ่านเพราะเขาเล็งเห็นว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ให้ข้อคิดกับเยาวชนได้ด้วยครับใช่ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ให้การต้อนรับหนังสือไม่ใช่ที่ของเราทางสำนักพิมพ์อมรินทร์อย่างดีเยี่ยมเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็หลายคนชอบนะครับชอบใน เรื่องของเนื้อหาสาระแล้วก็ข้อคิดคำคมต่างๆที่สอดแทรกอยู่ในนั้นบางคนก็ชอบภาพแฟชั่นที่อยู่ด้านในบางคนชอบงานศิลปะก็จะชอบ ตัวอย่างของงานภาพเขียนที่มีลงอยู่ในนั้นด้วยเป็นภาพสีสวยงามนะครับแล้วก็เนื้อหาสาระของ หนังสือเล่มนี้ก็หลากหลายไม่ใช่แค่เรื่องข้อคิดชีวิตอย่างเดียวก็ยังมีเรื่องสนุกสนุกมีเรื่อง อะไรลับๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยทราบแม้กระทั่งญาติสนิทหรือว่าเพื่อนสนิทก็อาจจะยังไม่เคยทราบก็มีเปิดโลกเลยเพราะว่าเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็เชื่อว่ายากนักที่ใครจะมีประสบการณ์อย่างอย่างอย่างผมเพราะว่าใช้เวลาอยู่ในนั้นก็ยาวนานเนาะเกือบสิบเจ็ดปีแน่นอนก็อยู่มาทุกยุคทุกสมัยแล้วนะครับก็เรียกว่า คัดสรรเอาเรื่องราวดีๆที่น่าจะเป็นข้อคิดแล้วก็ให้กำลังใจทุกๆคนได้นะครับอยู่ในนั้นทางสำนักพิมพ์ก็มีคนที่ช่วยดูแลเรื่องการเรียบเรียงให้ด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่บอกเล่าตามประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงที่เราผ่านมานั่นแหละมาเล่าแล้วก็เชื่อว่า จะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ให้ข้อคิดใครหลายคนให้ชีวิตได้มีความสุขขึ้นครับมันชื่นใจมากๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นความตั้งใจมานานมากในการที่อยากจะทำหนังสือสักเล่มหนึ่งในการบันทึกเรื่องราวของเราช่วงที่เราใช้เวลาอยู่ในในนั้นนะฮะเพราะเชื่อว่าคนอ่านจะได้ประโยชน์อย่างมากพอทำออกมาเสร็จเป็นรูปเล่มแล้วก็กระแสตอบรับดีคนชอบก็ก็ยิ่งมีความสุขมากเพราะว่านั่นนั่นหมายถึงว่าหลายๆคนได้รับสารได้รับ สิ่งที่เราต้องการอยากจะให้หนังสือเล่มนี้ให้ไปสื่อไปถึงเขาไม่ว่าจะเป็นข้อคิดเป็นเรื่องของการให้กำลังใจเป็นเรื่องของ การใช้ชีวิตในการวิธีคิดในการดำเนินชีวิตต่างๆก็ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไม่ได้วางครับเพียงแต่อาจคิด เล่นๆว่าถ้าถ้าสมมุติจะทำก็อาจจะเป็น ช่วงเวลาที่เราเป็นพระเพราะว่าช่วงนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆหลายอย่างที่ที่อยากจะนำเสนอทั้งเรื่องธรรมะเรื่องของ สิ่งที่เราไม่เคยรู้แล้วเราได้มารู้จากการเรียนธรรมะในช่วงที่เป็นพระ ก็ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นแนวนั้นครับใช่เพราะว่าผมว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์ต่อ คนที่ที่อยู่บนโลกนี้ทุกคนเพราะว่าเรื่องของธรรมะเป็นเรื่องของสิ่งที่มนุษย์บนโลกนี้ควรที่จะรู้ไว้เพื่อเพื่อให้ชีวิตอยู่ในเส้นทางที่ถูกที่ควรแล้วก็มีความสุขครับ อ๋อ ก็เราเห็นในทีวีไงใช่ไหมมีรายการรายการหนึ่งที่ทางผู้คุมเคยเปิด ไปเหมือนกับรีวิวร้านเครปหลายๆร้านอย่างเงี้ยเราเห็นเราก็อยากจะทาน เออว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะอะไรแบบนี้ นะพอมีโอกาส ได้เจอก็เลยแบบจัดหน่อยครับ จริงๆแล้วก็น่าจะมีอีกหลายเมนูแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะน่าจะไล่กินไปเกือบหมดแล้วครับผมไม่ได้กำหนดไซส์มันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละร้านมากกว่าครับแต่ก็ต้องก็ต้องดูว่าถ้าใหญ่มากๆคนเดียวก็คงทานไม่หมดครับไส้อ๋อถ้าไส้ใช่ไหมไส้ก็ผมชอบหลายอย่างที่มันหวานๆอ่ะที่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 ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่เป็นคาวอ่ะ อ่าอย่างพวกแยมพวกกล้วยพวกช็อกโกแลต อ่าฝอยทองลูกเกดอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นสไตล์แบบพวก พวกแฮมพวกหมูหยองอะไรก็จะไม่ค่อยพวกไข่อะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยถนัดครับ ชอบหวานหวานครับใช่ใช่ตั้งใจเลยโอ้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากจะ ลิ้มลองมานาน ครับแล้วก็อร่อยอร่อยมากโอ้ก็น่าจะหลายอย่างอยู่ครับมันสถานการณ์ไม่ปกไม่ปกติด้วยอ่ะก็เลยถ้าเท่าที่นึกออกตอนนี้ก็อาจจะ หัวปลาหม้อไฟมั้ง <laughs> อะไรประมาณนี้ยังยังไม่คือ ใช่ใช่แล้วก็อะไรนะที่เขานิยมอะไรนะ หมาล่าเหรอ อ่าก็ไม่ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไง